เพราะสำคัญเช่นนี้ ข้าพระองค์จึงต้องกราบทูลให้ทรงทราบ บัดนี้ขุนนางทุจริตที่มีอยู่เปรียบเสมือนเงาของผีร้ายใจดังอสรพิษหน้าไหวหลังหลอก ปิดบังเบื้องสูงรังแกเบื้องล่าง ปากหวานก้นเปรี้ยว พูดอย่างทำอย่าง ผู้ด้อยกว่า ก็ได้แต่มองโดยไม่กล้าแตะต้องผู้เหนือกว่าก็ต้องพึ่งพาอาศัยผลประโยชน์ ข้าพระองค์โชคดีได้รับพระเมตตาตรวจสอบจนพบ แต่หากพบแล้วนิ่งเฉยเสีย รู้แล้วไม่แจ้ง เท่ากับทำให้ทรงเสียแรง ที่มอบความไว้วางพระทัยส่วนตัวข้าพระองค์ ก็ละอายแก่ใจยิ่งนัก คำพูดนี้มาจากใจจริง ขอทรงพิจารณาด้วยเถิด ข้าพระองค์ ขอให้ทรงไตร่ตรองโดยรอบคอบด้วยเถิดพระเจ้าข้า